ก็ขอสวัสดีชาวพนมเปญที่เล่น RV ทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงนะครับ ก็เลยมา1-1เอาละกัน เจอ Zata ด้วย ก็จะมา1-1นะครับ ก็ดูจากตัวแล้วตัวผมน่าจะได้เปรียบนะ เพราะ Zata กับฟอร์เรนใครๆก็รู้ว่ามันได้เปรียบอยู่แล้วฟอร์เรนอะ แต่ถ้าคนที่รับไม่เป็นก็เสียเปรียบแหละ โอ้โหเวลสอง เวลสองก่อนค่างั้นเลย นี่จุกหลบ จุกหลบ จุกหลบ ทำไมมันรับไม่ติดเลยวะ ตอนเอาเลยนะนายอ่ะ ตู้ตู้ ตายไปซะ อะไรอะไรบินบิน บินให้สแต็กเหรอจ๊ะ เดี๋ยวผมลองเล่น Zata มาดีกว่าหนึ่ง เดินมาแย่งด้วยกันแบบนี้เลยเหรอ จู้ อ้าวตายเฉย แล้วผมก็ต่อให้ไงแค่ตัวละครก็ชนะแล้ว เอาดอกว่าว นายจะยอมแล้วเหรอ ไม่ได้นะนายไม่ได้นะ เฮ้ยนายจะยอมแบบนี้ไม่ได้ โอ้ เราไปกับอีตาดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเราจะได้เปรียบเกินไป แล้วตาต่อไปผมเล่น Zata มาดีกว่า แล้วตาต่อไปผมจะลองเล่น Zata นะครับ มาดูกันว่าเราจะเจอ ตัวอะไร ถ้าเขาออกทอยมานี่ก็เราสู้ไม่ได้ละ คือออกทอยมาคือ1-1ตัวเมดไม่ได้เลย ไม่ไหวเลย มาเดี๋ยวเรามาหยิบ Zata กัน สักตาหนึ่งนะ รู้สึกว่าตานี้มันรู้สึกว่าคลิปนี้มันจะยังไม่ยาวเท่าไหร่8 นาทีไม่ถึงแล้วมั้งเนี่ย หน้าโมทอส โมทอสน้ำแข็งเหรอ เนี่ยมันหยิบฟอเรนให้เลยอัตโนมัติมันเป็นอะไรวะ นี่เหรอ Zata มา ผมเล่นไม่เป็นนะ Zata น่ะ นี่ เจอ Florentino เหมือนตาตะกี้เป๊ะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่า RP Sentinel ด้วย ไม่รู้ว่า RP จริงหรือเปล่า แต่เราไปดูจบเกมนะว่าเขาจะ RP จริงหรือเปล่านะครับผม หรือว่าผมจะ RIP แทนเขาก็ไม่รู้ เฮ้ย เอาได้ว่ะ เอาได้ว่ะ มุกได้ว่ะ จะได้เปลี่ยนจากชื่อ QRP เป็น QRIP แล้วมั้ง อย่าดราม่านะครับผม อันนี้ผมหยอกเล่นนะ QRP ก็เก่งนะ แต่ผมไม่เคยเจอเขาในแรงเลย อาจจะเป็นเพราะว่าดาวผมไม่สูงมาก อ่อนให้หน่อยเด้อ ตาตะกี้เราก็เจอ Zata นะ Zata ไม่ไหวนะตาตะกี้ ตานี้ฟอร์เรนก็ โลตันซะด้วย เราต้องลองเชิงเขาก่อนนะครับผม เราจะไม่รู้ว่าเขามาไม้ไหน เราจะได้รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหน จะเป็นไม้หน้าสามก็ได้ ไม้จิ้มฟันอ่ะ กูเล่นมุกอะไรเนี่ย แบบไม่ควรเล่นอ่ะ ถ้าไปเล่นตลกนี่ตลกอายเลยนะเนี่ย อายแบบ ไปออกทีวีนี่อายเลยนะเล่นมุกแบบเนี้ย ผมออกรองเท้าผิดหรือเปล่าเนี่ย ออกรองเท้าลูกคูดาวมา ผมว่าเขาออกทอยชิ้นแรกแน่นอน อ้าว ก็โชว์บิน5 stack ไปสิครับ คิดว่าจะบินไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ผมไม่เคยบิน5 stack เลยนะ ใน55 ปกติจะบิน3 stack นั่นแหละ ปกติไม่ค่อยหยุดตีไง เอ้ยเอ้ยอ้าวว่าวไปแล้วสิ ว่าวไปแล้วละสิ ไม่ออกทอยเหรอ เดี๋ยวเราออกอโพคาลิปมาตีบ้านนะ เดี๋ยวเราออกอโพคาลิปมาตีบ้านนายนะ ปกติผมไม่ค่อยมีคลิปหนึ่งหนึ่งนะผมขอทำคลิปหนึ่งหนึ่งหน่อยละกัน เอ้าเผลอบินเผลอบินเฉยเลย โคเด็กโคเด็กโคเด็ก โคเด็ก โคเด็กทำงาน ถึงแม้ว่าตัดเลือดมันจะโดน nerf ผมก็ยังจะออกตัดเลือด อ๋อเขาออกอันนี้ออกของโรมนี่เอง แล้วเขาก็จะออกทอยนั่นไง เฮ้ยเขาจะใส่ผมแล้วเขาจะใส่ผมแล้วเขาจะใส่ผมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาจริงแล้วว่ะ เอาหน่อยละกันอาจจะแพ้นะเนี่ยเขาออกทอยได้อะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะเราคือ ชาวพนมเปญ เอ้ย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  เอาปลาไปไหนเอา โอ้ไม่ไหวว่ะจบไม่ไหว ตามเอางูมา ผมก็มีสปินอ่ะไอ้เขาจะได้ทอยแล้ว ไม่นะ เฮ้ย RP จริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจบเกมให้ดูละกัน เดี๋ยวจบเกมให้ดูละกัน ว่า RP จริงหรือ RP ปลอม ใครที่อยากเห็นผมเล่นZata ในโหมด 55 ก็บอกได้นะอาจจะเล่นให้ดูสักคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปมูลาดที่ผมเพิ่งลงไปตอนวันเสาร์ก็อาจจะรู้นะว่าผมอัดคลิปคือคลิปนั้นผมอัดคลิปใน iPad แล้วมันไม่ชัดนะครับผมตอน Export คลิปออกมามันไม่ชัด นะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อันติมาสวนไม่ทันนะ โอ้ถ้าอันติมาเมื่อกี้นะน่าจะไหวอยู่น่าจะสวนได้อยู่ คุณอยู่ในพุ่มนั้นใช่ไหม เดี๋ยวผมมีสปีดแล้วนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ ตัวมันได้เปรียบแล้วว่ะ ถ้าผมฆ่ามันได้อีกตัวผมต้องจบคือที่ผมจบเมื่อกี้ผมอยากจบนานแล้วล่ะแต่มันจบไม่ได้เราเป็นเมด ผมออกทารอนมาเลยเนี่ย เนี่ยมันออกทอยเนี่ยมันออกไอแอร์มาแล้วเนี่ย นี่มันออกของกันเวทมา2ชิ้นเลยเหรอ จะเกินไปแล้วนะนาย นายกลัวเราขนาดนั้นเลยเหรอ ที่นายกลัวเราขนาดนั้นเลยเหรอ นายอย่าพลาดให้เราเชียวล่ะเพราะว่าถ้านายพลาดให้เราแล้วเราก็ชนะนายทันที แต่เราเนี่ยแหละจะพลาดให้มัน เฮ้ย ก็คือในเกมมาเราสู้เขาไม่ได้จริงๆกับตัวเรา เอ้า เนี่ยดูดิโอ้ เขาออกขวานสโลด้วยมีของกันเวท ประมาณ4ชิ้นเลย เพราะว่าขวานสโลก็มีกันเวท นี่คนมาเล่นอะไรหน้าบ้านผมครับเนี่ย อุ้ยถ้าเมื่อกี้ผมมีอันตินะฆ่าเขาตายเลยนั่นแหละอันติมาไม่ทัน ต้องกลับมากันในบ้านละ อันติมาไม่ทันเมื่อกี้ แม่ เสียดายจังเลย เมื่อกี้อันติมาทันน่าจะฆ่าเขาได้แล้วผมก็น่าจะชนะเขาแล้วล่ะ คลิปเข้าเขาน่าจะจบเลยมั้ง ผมอยากลองโดนฟอร์เรนกับคนนี้ป่ะเดี๋ยวลองแท้เข้าไปดูดิ อยาก1-1ฟอร์เรน จัง นี่มันรู้ครับว่าเขาจะคือผมไม่เคย1-1ก็เจอคนเล่นฟอร์เรนอ่ะคือเวลาผมเอาฟอร์เรนมา1-1ผมไม่เคยเจอฟอร์เรนเลยแต่ส่วนมากจะเจอแต่ไฮยาเตะ พวก carry พวก mage อะไรพวกเนี้ยไม่เคยเจอฟอร์เรน1-1เลย เอาตรงๆคือก็อยากเจอแบบคนเล่นฟอร์เรนช่ำๆอ่ะ เอาแล้วผมยิงพลาด โอ้เขาไม่ตอบอ่ะ เดี๋ยวเราลอง เชิญเข้าไปดู เดี๋ยวเราลองเชิญเข้าไปดูนะครับ ว่าเขาจะเข้ามา1-1กับเราหรือเปล่าคลิปนี้ผมว่านานเลยแหละอาจจะไม่นานนะครับผม ถ้าเขาไม่ตอบแชทถ้าเขาไม่ รับการ1-1รับคำท้าของเรา คลิปก็จะจบแต่ถ้าเขายัง รับเรา ก็คลิปนี้ก็จะไม่จบคือถ้าผมฆ่าเขาได้ช็อตที่เขาออกมาเล่นหน้าบ้านผมเมื่อกี้ ผมว่าผมมีสิทธิ์ชนะเขา แต่ ulti มันมาไม่ทันไง ulti ก็ cooldown นานเหลือเกิน เราจะลองท้าเข้าไปเชิญไม่ใช่ท้าดิเชิญเข้าไป เดี๋ยวเราให้ลืมให้ดู นี่ Respect Zodiac สาขา4ด้วย อยากฟอร์เรนอยาก1-1ฟอร์เรน อยากลองฟอร์เรนเขาออกไปอย่างเนี้ยอยากลองฟอร์เรน ผมอยากรู้ไงว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่า มาเริ่มศึกครั้งที่3กันเลยดีกว่า
A wonderful day for a duel among gentlemen.
เราไปดูกันว่าผมกับเขา ใครจะชนะ นะครับไปเลย